กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาดูเหรียญ5 บาท รัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2532 2532 นะครับผม ลิ้นเริ่มพันกันแล้วครับท่านผู้ชมถ่ายคลิปเยอะจัด โอเคเราไปชมกันเลยครับ ดูอันอื่นด้วยครับโฆษณาครับผมโฆษณาอันอื่น ก็ก่อนอื่นขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ท่านผู้ชมทุกท่านพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทุกคนเลยครับผมสวัสดีทุกๆครับสวัสดีทุกคนเลยครับผม ทั้งหมดมันมีอยู่7 เหรียญนะครับเหรียญพ.ศ. ปี32นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูทีละเหรียญนะครับว่าแบบไหน อาจจะมีราคาน้อยราคามากอะไรประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ มาท่านผู้ชมมาดูกันต่อเลยครับ ผมไม่ได้ทำความสะอาดเหรียญนะครับเพราะว่าเหรียญมันมายังไงเก็บไว้อย่างนั้นแหละครับนานแล้วครับหลายปีแล้วครับผม ผมก็ยังไม่ได้ตั้งราคานะครับราคากี่บาทเท่าไหร่อะไรยังไงยังไม่ได้ตั้งครับผม ยังไม่มีลูกค้าครับ ไปครับเหรียญที่2ครับ พระเศียรเล็กนะครับผม เหรียญที่3ที่ทำไมถึงให้ท่านผู้ชมมาดูทีละเหรียญเพราะว่า แต่ละเหรียญเนี่ยเผลอๆอาจจะไม่เหมือนกันเผื่อฟุกเผื่ออะไรไงครับ มันมีเนื้องอกเนื้อเกินเนื้อปูดเนื้ออะไรต่อมีอะไรนะฮะ เหรียญที่4ครับผม เหรียญที่ 5ครับผม เหรียญที่ 6 เหรียญสุดท้ายครับผมท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับผม พูดผิดบ้างถูกบ้างก็ขอโทษด้วยเด้อท่านผู้ชมเด้อ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ